สามสิบเก้าฮะเด้สามสิบเก้าก็สี่สิบนี่สี่สิบเอ็ดนี่โอ้สี่สิบสองเลยลูก
โอ้
หลายเนาะเออสี่สิบสองโตไปเลย
หลายดีเนาะ สี่สิบสองตัวพุ่นพี่น้องเอ้ยป้า
โอ้เด้อ ลูกซื้อมาก็ได้
หลายโพดเนาะ
เออที่โตมงามได้
กินบ่เบิดแล้วบัดนี้โอ้ยต้องแบ่งกันพี่น้องเอ้ยบัดนี้ได้
เนาะแบ่งกันเนาะ
แบ่ง
<laughs> แบ่งลูกแบ่งเต้าเนี่ยแหละ
ไปเป็นจังได๋ขึ้นยินข่าวว่ามีคนมาเอารถบ่เมื่อคืนนี่
โอ้ยกับพันจะซื้อ
ฮะโอ้ยฝัน
ความพัน
โอ้
ในความจริงหัน
บ่ตกใจเนาะ
อืมคันว่า เขาแกะอันนั้นอันนี้ไปแล้วยังจะตีนสองอันนั่นน่ะ
อะไร
ทางหน้าทางหลังเนาะเรามีแต่เข่ามันเท่านั้นพันคืนนี้ลูกแต่ความจริงบริเอาไปดอก้
มีแต่เขามัน โอ
พันซื้อแม่
ฝันนี่ชื่อฝันไล่ ฝันไล่ ฝนตกฝอยๆพี่น้องเอ้ย ตกตั้งแต่เมื่อคืนนี้พี่น้องฝนก็ได้เนาะ ตกตั้งแต่เมื่อคืนนี่ เมื่อวานนี่ก็เบิดมือเบิดเว้น มื้อนี้ก็เบิดมือเบิดเว้นอีกพี่น้องเอ้ยจนฮอดสิบสองโมงแล้วเนาะยังยิบๆยับๆอยู่พี่น้องเอ้ยฝนบ้านเฮาเด้อเนาะ เป็นจังไดพี่น้องทาง เอฟ ซี ฝั่งไทย ทางต่างประเทศเนาะผลดีคือทางบ้านเฮาอยู่บ่พี่น้องเอ้ย ทางนี้ดีแห้งดีดีจนไปลำบากเนาะ มื้อนี้เนาะพอพี่น้องเนาะก็มานำกันสามคนมื้อนี้ก็ได้ บ่ไหวบ่ได้ได้พี่น้องเอ้ยบ่ไหวคำคิดรู้จักหั้นนะ ได้มานำกันกับบ่าวแสนเพิ่นพี่น้องเอ้ย ขี่รถจักรขี่รถจักรบ่บ่ได้เนาะต้องขี่รถใหญ่มามื้อนี้ก็ได้ พุ่น พบพ่อกับทางบ่าวจิตแม่อุษาคือเก่าเพราะว่ามื้อนี้เนาะทางบ่าวแสนเพิ่นได้ รับหน้าที่เป็นสะพานบุญซื้อข้าวสารหรือว่าอาหารมาให้ทางแม่อุษาเพิ่นพี่น้องเอ้ย อ่าดีมุกดีใจนำเนาะ ก็คือว่าเด้อพี่น้องเด้อเนาะ มื้อนี้ก็มาหาแม่อุษาเพิ่นคือเก่าพุ่น เฮ็ดหยังเด้แม่อุษาเอ้ยเนาะ เฮ็ดอีหยัง
โอ้ยล่างประตูนี่แหละประตูที่ลูกซื้อมานี่แหละ
ปลาทูที่ลูกซื้อมา
โดยโดยสบายด
โดยโดยอาสบายดี
ลูก
ีสบายดี
โดยโดยโดย
มันสิบ่ได้กินข้าวเที่ยงนำแล้วบ่มื้อนี้
เออล้างซะก่อนแล้วลูกกินแล้วบ่เขายังบ่
ยังแล้ว
โอ้แกงหน่อไม้ก็มีนะฮะลูก
มีบ่เก่งทำไมนะอ่าจ้ะ
นี่แกงหน่อไม้ แกงหน่อไม้ก็ปิ้งปลาเนาะ
อุ้ยคักปัญญังพี่น้องเอ้ย
ก็แซ่บแล้ววะ
ปอคือหลายแท้สิกินเบิดอยู่บ่นี่
อ้าวคนซื้อมาสองโลแล้วลูก
โอ้ยหลายโพดนี่นั่น
โอ้ย
ต้องแบ่งกันได้แบบนี้ได้
แม่ก็ประหยัดกินแหละเนาะ
นอนในนั่นบ่
แม่ก็ประหยัดกินแหล้วลูกเอ้ย้
โอ ยเนาะคักๆๆๆพี่น้องเอ้ยปลาทูเนาะ
เออก็ได้แล้วกินเครื่องเดือนไปแล้วอันนี้ก็ได้
อ่าคัก เครื่องเดือนพู
โดยลูก
โอ้เป็นตาย้านเครื่องเดือนเนาะ
ว้าว จักป่นจักแจวกินได้ลูกเอ้ย
<laughs> เออ จักป่นจักแจ่วติ
อืมปลาทูซ้ำ คือละโตสองโตก็บ่ได้สามโตก็เนาะ
เนาะคักได้แม่เอ้ยตำ
อืม
ตำป่นได้เฮ็ดมันแข็งๆน่ะนะ
โดยลูก
เอา นั่นใส่
อืม
เอานั่นใดก็ทักทายสบายดี
เด่เนาะ
เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อ
สี่โตแล้วได้หานี่หกนี่
แม่นเอาจักโตนี่
เจ็ดเนาะแปดเก้า
โอ้
สิบนี่ สิบสองนี่ดิสิบสี่นี่ดิ ห้าสิบหก
อ๋อ
เจ็ดสิบแปดสิบเก้าเนาะ
โอ้
เก้าแล้วเด้
โดยโดย
สามสามนี่ลูก
สาม
สามสาม สองหาเนาะ
โอ้
หกสิบเจ็ดสิบแปดได้นี่
โอ้
สิบเก้าสามสิบนี่เด้
โอ้
สามสิบสามสามสิบสี่เนาะ
โอ้
สามสิบห้าสามสิบหก
โอ้
สามสิบเจ็ดสามสิบแปด สามสิบเก้าฮะเด้สามสิบเก้าก็สี่สิบนี่สี่สิบเอ็ดนี่ โอ้สี่สิบสองเลยลูก
โอ้
หลายเนาะเออสี่สิบสองโตไปเลย
หลายดีนี่เนาะ สี่สิบสองโตพุ่นพี่น้องเอ้ยป้า
อ๋อเด้อ ลูกซื้อมาก็ได้
หลายโพดเนาะ
เออจะโตงามได้
กินบ่เบิดแล้วบัดนี้โอ้ยต้องแบ่งกันพี่น้องเอ้ยบัดนี้ได้
เนาะแบ่งกันเนาะ
แบ่ง
<laughs> แบ่งลูกแบ่งเต้าแน่เลย
ไปเป็นจังได๋ขึ้นยินข่าวว่ามีคนมาเอารถบ่เมื่อคืนนี่
โอ้ยกับพันจะซื้อ
ฮะโอ้ยฝัน
ความพัน
โอ้
แต่ความจริงหัน
บ่ตกใจเนาะ
อืมคันว่า เขาแกะอันนั้นอันนี้ไปแล้วยังไปตีนสองอันนั่นน่ะ
อันนั้นเลย
ทางหน้าทางหลังเนาะแล้วมีแต่เขามันเท่านั้นพันคืนนี้ลูกแต่ความจริงบริเอาไปดอก้
มีแต่เขามัน โอ
พันซื้อแม่น
ฝันนี่ชื่อฝันร้าย ฝันร้ายพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนนี้ก็ได้เนาะ
คิดว่าโอ้ก็ลูกเต่ามาจริงๆได้คิดได้ก็ยังคิดอีกตัวนี้เออความพันก็ยังคิดอีก
บ่ แม่นบ่ เอ้ย
ตายไปสั้นผู้หลักผู้ใหญ่พระชีวาในใดบ่นี่วะ
โอ้หักษา
หักษารถก็บ่ได้บ่กุ้มนะ
<laughs> หักษารถบ่กุ้มติ
เอาเป็นความจริงบ่ว่าบ่แม่น
โอ้ยมันเด็กออกเลยซะมื้อนี้ได้
โอ้ยว่ะจักแล้วลูกบ่ฮู้ได้
โอ้ย
อืมบ่จัก
เด็กออกเด็กออกเอากุญแจมาเอากุญแจมา
แม่บ่ได้มีไปทางเด้บ่ได้มีหยังนะอันบ่ได้มีตัวหนังสือได้นะหั่นมีหยัง
มีมี เอากุญแจมาเดี๋ยวนี้
โอ้
สิเบิ่งนี่มันมีบนเบิ่งได้นี่เนาะ
อืมได้เสียแล้วเพราะว่าเห็นอีกเนาะจากนั้นเจ้าก็มาเล็กเห็นบ่จักไปฮู้บ่จักนะ
บ่ อืม ได้เข็มบ่
เห็นเห็น
ได้เห็น อ่าสบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ย ป้าเจ้า
โอ้ทางในก็มีบ่เด็กมันน่ะลูก
แม่นมี
มีแหละเนาะเลขมันก็หลายอยู่
เฮ้ยกุญแจนะ
พ่นพ่นอยู่พ่น
ตุ่มไว้คักแท้ยามมันหนาวบ่
เนาะย่ามันหนาวบ่นี่
พ่นลูกเอานั่นบ่ไม่ไม่เอาเองมันไม่เอาเอง
อ้าเธอหดคักแน่แท้ไอ้แม่อ้า
โอ้ยแม่ก็มันคือว่าอันนั้นเนาะ
ย่างไว้ด้วยกัว
อ่าสบายสบาย
เอ
ใส่กุญแจแม่
อเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ป้ายเพิ่นอยู่
มาตัวนี้มันคนละ
ป้ายนี่ยังแม่นบ่ป้ายนี่
ยังลูก
ยังอยู่
ยังเนาะ
ยัง
ป้ายนี่เฮาไปเอาอยู่พุ่นแม่นบ่
เออที่ว่าเพิ่นโทรมาแจ้งเพราะว่า
อืม
ที่ว่าตอนที่ว่าเฮาเอามาให้เพิ่นน่ะเพราะฉะนั้นบ่ได้อันส่งอัน อ่าสำมะโนครัวให้เพิ่นเด้
อืมอืม
แต่ว่าเลขป้ายมันน่ะเพิ่นมีออกมาแล้วแต่ว่าพอได้เท่าได้
โดย
นี่เด้นี่
ป้ายเพิ่นแหละพี่น้องเนาะ ได้ป้ายอย่างเดียวสิเอามาแจ้งให้เพิ่น
อืม โดย
อ่ะ
เบิ่งเห็นรถเห็นลาแล้วโอ้ยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็ได้
โอ้ ยังแต่เขามันปลุดอยู่เขานี่นะยังแต่นี่เลยอันนี้เขาแกะเอาไปหมด
อืม โอ้ยเนาะ
อันพันนะ
เป็นตาตกใจแล้ว
เออ
น้อบ่แห้งเลย
นี่นี่ อันตัวนี้ได้นี่
<laughs>
นี่เด้พี่น้องเด้อ
เออ
เนาะเด็กลาออกมานี่
โอ้ยมีแห้งดีว่ะ
หกสี่ห้า
อ่า
อ๋อ
เห็นบ่แม่เอ้ยเบิ่งอันนี้เด้อ
จักไหน
อืมจักแล้วติ
บ่จัก
มันก็มีว่ามันมีหลายเลขกันเฮาสิเบิ่ง
ไม่รู้ เนาะสิไปฟังเชื่อเลขมันก็หมดแล้วในรถในเลขก็มีหมดบ่ได้ก็ได้ลูก
อืม อืม หลายแม่นบ่
เอาแต่ตัวหลักมันซื้อ
โอ้บ่ได้ได้
น้ำหยอกน้ำยางมันก็มีเบิด
เออ
อืม
เออ
เขี่ยหาลูกนะ
เอาแต่ตัวหลักๆกันแหล้วเนาะ
บ่ได้ดอก
เด้ เว้าไปซั่นแล้วพี่น้องเอ้ยเฮ็ดจังได๋ซั่น
เนาะ ยาแหละบ่ได้ดอกลูกบ่จักบ่จักบ่ฮู้ยาแหละ
อืม
ยาไปได้ได้ว่ะสิล้างนี่ดิตอนแรกนี่ล้างนี่ล้าง
อืมมาสิล้างดู
สีก็ได้นี่ร่างแข็งโค้งอยู่
เหี่ยติ ล้างไปล้างมาจังได๋เป็นคือลูกน้อยอ่ะเนาะ
เฮ็ดได้น่ะ
ให้เปื้อนแน่
ฮะ
เฮ็ดได้ลูกหน่อย
เอาตามัน สายไฟมันมัดมันขาดเบิดเลย
มันมัด
ล้างดีหล่อเนาะบ่ว่าเนาะ เป็นบ่ล้าง
โอ้ผมว่านี่ว่า
อ๋อมาสีใช้ตาม
เราตากแข่งผลเนี่ย
บ่เราจอดไว้แหละมันผล
เออ
อืม
อืม
ตกมา
มันเชื่อเขาตารางตารางบ่ได้เนาะ
มันมีหมองจอดได้มันมีหมองจอดคันคือว่าผลมันตกใจมันก็ช็อตได้เนาะ
นั่นบ่มีมันจอดเนาะ นี่
โอ้
ตกน้ำถือกี่ดอก
ตกบนมือบนเวียนแบบนี้ติ
อ่า
อืม
ผ้ายางคือมีอยู่เนาะเราก็มุ่งไว้เนาะ
โยมันสิเป็นได้
ตุ่มอยู่แล้วไหนพยายามพยายามซอดเอา
เออตุ้มไว้เนาะ
อืม
แต่เราไปแปลงได้อะไรเบิ่แหละ
แน่แน่แน่
ได้แล้วได้หรือติบ่ครับ
แน่
ได้เลยเนาะ
เอาไปเอาเงินให้มันแล้วก็ไปแปลง
บ่
เมื่อเท่าไรลุงมันหาสิพันว่ะโอ้ยเดี๋ยว ว่าสิเพิ่นหลายดีนะ
เบิดเท่าใดเบิดห้าสิบพัน
เออ
เอาเนาะ
เออธรรมดาอยู่เนาะ
อืม
ธรรมดาอยู่
วันเออสี่ห้าแสนไปพูดเออนักดูตัวจ้ะ
โอ้ยจำนี่เนาะ
ไปแปลงได้ใดเนาะคือห้าสิบพัน
ระบบไฟมันนี่ซื้ออย่างระบบไฟมัน
ว่าเฮ็ดได้ลูกกินแล้วบ่ข้าวหนามกิน
ผิดปกติ
ฮะ
ได้ข้าวเอาบ่คนนี้คือสิแต่งให้กิน
อืม อืมบ่เป็นหยังแม่เดี๋ยว
อะ แกงหน่อไม้
เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
อืมปลาทูแล้วก็ปิ้งแล้ว
อืม
จะปิ้งแล้วหมดแล้วปิ้งชุบนะ
เอา และบ่ยากดอกเดี๋ยวทั้งเฮาออกไปกินข้างนอกก็ได้บ่ยากดอก
เอ้ย บ่เป็นหยังเอาไว้ชูลูกชูเต้ากินซะแม่เดี๋ยวยังสิไปให้น้องเตี้ยอยู่นะ
อืม
โอ้ยกินก่อนเป็นยังเนาะหน่อไม้นี่เนาะ
อืม
เออ
นี่นะนี่
อืมนี่นะนี่นะอยู่
อืมก็กินน่ะเนาะนี่ดิ
โอ้ยเนาะจังได๋ล่ะบาด
ไม่ให้กินบ่
เออ
โอ้ยเอาไว้กินได้เลย
บ่ได้กินลูกนี่นี่
บ่ได้
ฮะ
ต้องให้กินนี่เนาะ
เออ
เออ
กินกินกิน
กิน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 
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ฮะอะไรเด้
<laughs>
กินบ่ได้มีของกินเออของกินบ่ได้มี
โอ้เจ้าคือว่าป้าไปกินชูลูกชูเต้ากิน
บ่ได้กินแล้ว
หายบ่เพลงลูกบ่
บ่ได้กินได้
เออหาดบาโตจะใส่หยังใส่หยังแน่
โอ้ยก็ใส่ผักกระแยงนะลูก
เดี๋ยวเนาะ
โอ้ผักคาเด้ฮะ
ไอ้ที่ไหว
ผักกระแยงบ่มีผักกระแยงหั่น
ไอ้ที่ไหวอ่ะ
เออ
ไอ้ที่ไหวมาไม่รู้จักเลยที่อยู่บ่ได้พี่น้อง
อืม
เออเนาะ
เออผักกระแยงบ่มีลูก บ่มีได้ผักกระแยงนะสิถามในห่านมาทาง กิน
โอ้
แล้วก็โตก็เนาะแต่ว่ามันสิไล่ผลบ่ได้เด้
เอาเฮ็ดได้บัด
สอนนี่ของเป็นอะไรเนาะ
โอ้เอาในนั้นก็ได้เอา
เก็บเอาไล่มันก็ได้นะ
บ่ได้บ่เป็น
อืม
บ่
บ่ได้นะ
เราคิดได้ลูกงามนะ
ไม่กินได้
สิได้
เบิ่งบ่คักบ่แน่ในมันตาเด้ นี่
โอ้งามบ่บัดนี้
งามบ่นี่ติ
นี่มันก็ดูดีแล้วว่า
อ๋อดูดีเฉยบัด
เนาะ
กินกินลูกกิน
อืม เอามื้อนี้ก็ดีใจนำมื้อนี้ก็ได้ คือว่าได้ข้าวสารจักโลก็แม่
โอ้ยก็ห้าสิบคนแล้วลูก
ห้าสิบพุ่นเลยแม่นบ่
เออห้าสิบ
โล
กินได้ซะเนาะบัดนี้เนาะ
หนาพอแล้วลูก
โอ้ข้าวก็เบิดแล้วบัดนี้
อ่าอ่าเด็กเข้า
ข้าวนึ่งเบิดแล้ว
เออเข้าแม่ก็ยังในคู่หันแล้วก็ยัง
บ่ข้าวนึ่งข้าวเจ้านึ่งอะนะ
บ่แล้วบ่ได้หมดแล้วลูกนี่ดิ
ยังบ่ ยังบ่
หัน
ก็ว่าเบิดมันบ่กล้ากินเด้
บ่ได้บ่ได้หมดแล้วลูก
อืม
บ่ได้หมดกินกิน
เนาะ
ใจสีมือตกบ่
เออนี่
สีมือตกบ่หรือว่าจังได
สุดยอดคือเก่า
แซ่บคือเก่า
แซ่บคือเก่า
เด็ดคือเก่า
มาพี่น้องมากินอยู่เฮือนแม่อุษาเพิ่นนี่แหละพี่น้องเอ้ย
เออนี่แหละลูกนี่เนาะจะเฮ็ดอะไรเนาะ
ฮะ
อืม
ป้าแล้วป้าแล้ว
เออ
มาหยังน่ะ
รถเพิ่นน่ะนะ
เออน้ำพ่นนั่นบ่ไม่เอาน้ำเย็นก่อนเด้อบาดนี้เด้อื
อ ม
บ่ไม่ได้ไหม
อืมน้ำ
คัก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 
อืมนั่นน้ำพ่นลูกน้ำพ่นสะอาดเลยนะหัน
คักก็ดีแม่
เอออะไรบ่แม่
บ่น้ำไม้สังไฟลูก
อืม
เอ้า
สังไฟเด้อ
จะไปเอามาแต่ไส
เอาแล้วเอามาได้ไกับทางคืนนี้โมจะเห็นว่านชอง
แม่งบ่ได้
อ๋อ
ชองชองกอ
อืม
ขอไปตูดหรือว่าเจ้าก็ได้
แม่งบ่จิแล้วไปเอาที่ไส
เอาไปตูดหรือว่า
นี่ก็
โอ้ตกใจ
ชองก่อนเด้
นี่ก็จะไปถามเขาก็เนาะ ทำไมให้กินแล้วเป็นยังไง เนาะ เออ
โอ้ยก็ไม่ไผมันก็บ่อยากเนาะอืมก็มีอยู่พี่น้องเอ้ยอืมไปตูดเอาไป
มามามา
อืม
เจ้าต้องเอานี่
จองได้บ่เนาะ เอาพี่น้องเอ้ยเอามากินน้ำกัน
ว่า บ่กินก็บ่ได้เลยพี่น้องแต่งมาให้กินน่ะเนาะ
เนาะ
เราบอกอยู่กินบ่ได้บ่กินบ่ได้ไป กินได้
ไม่ให้ให้เลยดิ
เอาให้ได้ได้น่ะ ดีแล้วพี่น้องเอ้ยกินนี่ก็บุกงานต่ออืม ยังบ่พาวเนาะ
ได้พี่น้องเด้อ
เพราะว่า คืองานบุญ
มาได้พี่น้องเด้อเนาะ
งานบุญน่ะคือเฮาสิไปตอนแลงเนาะ
ตอนแดงพุ่นตอนแดงไปก็ได้เอาจังไรเออนั่ง
อืมตอนแลงตอนแลงกันไป
เอาไปแล้วชอบแบบ
อืม มันจังเย็นใจแน่เนาะ
นี่ น้ำ
เออเอาไปแล้วชอบแบบเอาเอา
เย็นแต่แต่อันนี้ก็ได้
ว่าว่าเอามาเรียกไว้เลยฮะ
เรียกอยู่ข้างนอกดิ
ไปทูซะก่อนบาทนี่
ไปเวียกก่อนติ
อืม
อืมบ่คักเนาะนี่เฮาไปสละ
ฮะ
เนาะ
ตอนตอนคืนเลยแบบเขานั่งในหมู่ตู้อะ
อืม
เป็นอย่างเราเนาะมันก็
อืม
คือ เป็นกาคือว่าอะไรพี่น้องครับมาแล้วก็
เชื่อเชื่อ เชื่อเชื่อเชื่อ
ครับคนกะคือว่าอะไรน้ำนี่น่ะ
เชื่อ
มันก็บ่สารวนปานใด
อืม
น้ำเบี้ย
เชื่อ
ครับยามไร่ยามนาก็ฝนตกแน่นะ
มันเปื้อนเนาะ
อืมคนคือยามแล้งโอ้
ไปเลย
คนหลายเลย
เชื่อ
อืม
ไปบ้านนี่เชื่อ
นะเดี๋ยวให้เวียกเฮ็ดงานท่านี้แล้วจึงพากันไปเนาะ
เชื่อเชื่อ
อืม อ
เออืไปก็ได้
ม ให้แม่เจ้าบ่กินบ่
บอกได้ลูกอิ่มแล้วโอ้ยสองถ้วยพุ่น
มาแม่ อ
สองถ้วยตักพุ่นื
ม
กินลูกกินกิน
อืม
แล้วก็พอทอกพอทูบริปิ้งให้ลูกไปชินโมกันด้วย
เนาะบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเนาะ
เออเห็นว่าก็ได้ให้กินใหม่มันก็พูด
อืม อืม
มื้อหน้าอีกเออมื้อหน้าอีกปะ
บ่ทันบ่ทัน
เนาะเผาไปเนาะ
อืม ปิ้งปลาทูให้กินน่ะบ่
นั่นแหละอย่ามาปิ้งปลาทูปิ้งชิงหมูหั่นแหละ
อื มบ่ทันบ่ทัน
มื้อหน้าก่อนเนาะมื้อหน้าปีใหม่มื้อหน้าก่อนลูก
มาก่อน แม่นว่ามื้อหน้าก็เบิดเด้อเนาะ
กับมื้อหน้า บอกแล้วบ่ได้หมดแล้วลูกยังยัง
บ่เบิดบ่ อืมโอ้ยังบ่
ยังอยู่กันบ่นึงเลยแล้ว
อืม เอานั่นแหละพี่น้องเอ้ย
แล้วกินแกงใหม่เห็นว่าก็ได้เนาะ
แม่นแม่นเอาก็คือสิประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวพากันกินข้าวกินน้ำก่อนเด้อพี่น้องเด้อมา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 กินนำกันเนาะไปพี่น้องเอ้ย
ทำไม ทำไมทำไมไก่
ก็อิ่มได้ไหมเอ้ยบัดนี้
อ้าวโทษเลยจังว่า
อืมโต
อ่ะกิน
มันแบบสีเอาเอาแบบนี้เฮ็ดมันคิดว่าสีเศร้าบ่แม่นบ่เศร้าได้บ่แล้วนี่ อืม แม่นแม่นอืม เอาเนาะพอพี่น้องเนาะ เอฟซี
เอาให้ได้มาหยิกๆเลยนะฮะ
มาอีกแล้วบ่
มาอีกแล้ว นั่นนี่มะนาวมาในก่อนเนาะหุงข้าวเจ้าเนาะมะนาวมาใน
อืมตะ โอ้ยเนาะมื้ออื่นก่อนเออ <laughs> มื้อหน้ามื้อในก่อน
มะนาวมาในก่อนหุงข้าวเจ้าแล้วก็มีแนวกินอีกนะ
อืม แม่นแม่น เอาพี่น้องเอ้ยคือสีนั่นนี่แหละเนาะอ่าเบิ่งบรรยากาศนำกันก่อนเดี๋ยวสิ ถามเบิ่งทางแม่อุษาเพิ่นอีกพี่น้องเอ้ยว่าเป็นจังใดเนาะ อืม โดยโดยแม่เอ้ย เป็นจังไดมื้อนี้จื้ออยู่ว่าผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นทางใดช่วยมื้อนี้
มื้อนี้ฮั่น
แม่น
โอ้แม่ป้าลูก
แม่ป้า
โดยลูกที่ว่าเพิ่นตู้ยกตู้เย็นได้ลูก
โอ
เออ้ทุกสิ่งทุกอย่างและตู้ใช้กับข้าวอีหยังหันนะ
มื้อนี้มีหยังแหน่มื้อนี้
มื้อนี้ให้มื้อนี้ฮั่น โอ้ยก็มีทุกสิ่งทุกอย่างลูกมีข้าวเนาะข้าว
มีข้าว
แล้วก็มีปลาแล้วก็มีหมูลูก
ปลา มีหมู
โดยแล้วก็เงินลูก
เงินอีกเนาะ
โดย สาธุจังว่าผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่น ที่ช่วยผู้ค้า ที่ผ่านมาจนปัจจุบันมื้อนี้เนาะ
อืมอืมอืม
ให้เพิ่นอยู่ดีมีแห้งลูกเอ้ยสุขภาพแข็งแรง
โดยโดย
แม่ป้าปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้แม่ป้าได้สิ่งนั้นเด้อแม่ป้าเด้อสา
โด โดยสาธุเนาะ
ธุแม่ป้าเอ้ย โดยลูกเอ้ย
สิได้เพิ่นชดช่วยเฮา
โดยลูก
อ่าบางสิ่งบางอย่างเฮาหานำบ่ทันเนาะเพิ่นก็
โดยลูกแม่ก็
ยื่นให้
โดยลูกก็ได้ย้อนเพิ่นเอ้ยได้กินย้อนชอนทานเพิ่นตลอด
แม่น แม่น อ่าแล้วก็คือเว้าแน่แม่น
ทุกสิ่งทุกอย่าง ลูกมาเป็นสะพานบุญแล้วบ่แสนนั่นแหละ
โดย
ก็พวกลูกๆมาแหละลูกเอ้ยหลายผู้หลายคนลูกเอ้ย
โดย อืม
คนเล็กคนละน้อยไปให้แล้วลูกเอ้ย
แม่นแม่นมีแต่
มาช่วยแม่นี่แหละ
แม่น อ่าเก็บไว้เงินก็ได้แม่เอ้ยอ่าบางเทื่อบางทีมันจำปงจำเป็นอยู่ในครอบในครัวเฮาก็สิได้เอาไปให้เพิ่นหั้นนะ
โดยลูก โดยลูก
เอ่อเป็นจั่งใดเรื่องอันน่ะอันนั้นเด้ซะเรื่อง
เรื่องใด
เรื่อง เงินเท่าจิมมี่บ่
โอ้เท่าจิมีหัน
อ่าจ่ายได้บ่
เออ ยังแล้ว
ยังบ่นะ
ยังช่องแสน
สองแสนห้า
ช่องแสนหา
จ่ายไปแล้วสองแสนห้า
ช่องแสนหาเออยังใจไปแล้วจะมั่มอืมยังจิมมี่
ยังจิมมี่
โดย
อืม
ก็จิไปจ่ายตัวนั้นเลยไป
สิไปจ่ายตัวนั้นอีกหั่น
โอ้ตัวนั้นเลยแล้ว อืมบ่จ่ายบ่
<laughs> บ่จ่ายบ่ได้เด้บ่อยู่
เอาบ่ได้แล้ว
อืม เอาอดเอาก่อนให้ลูกเขียนเป็นให้อ่านได้เขียนออกก่อนนะ
นั่นนั่นเลยจังว่า
ให้อ่านได้เขียนออกก่อนจึงว่ากันอีกเทื่ออ่าแบบนั้นก็ใครกว่า
จนฮอด ประมาณเดือนหกเนาะเดือนหกก็ปิดได้บัดนี้ปิดเทอมแล้วแล้วก็ปีหน้าอีกบัดนี้
อืม แม่น แม่นเบิ่งก่อนเบิ่งตามสถานการณ์
นั่นแหละจังว่าคันว่าปีหน้านี้เป็นไปได้ก็ ให้เขาต่อแม่ว่า
เออคันมีเงินเนาะ
เออคันว่าบ่มีแล้วก็ยาซะไปแบบเขียนยังเป็นแหละนะพอแล้วลูก
<laughs> แม่นหาเบิ่งกันแหละอันนี้เฮาก็
แม่คิดนะนั้น อดทนไปซะก่อนลูกว่าเรียนไปซะก่อนว่า
แม่น การเรียนนี่ก็ถือว่าเป็นการดีพี่น้องเอ้ยการเรียนนี่เนาะ
ก็ให้ โดย
แต่ก็เบิ่งนี่แหละตามสภาพในครอบในครัวเฮา
โดยลูก
อ่าอ่านได้เขียนออกได้ก็เอาเก่งแล้วเนาะ
ก็พอไปพอมาแล้วนะลูกเนาะพอกว่าแม่อยู่
ไปประมา อ่าพอ
แม่มีแต่ใส่แปะโปะนั่นแหละไปใส่ก็ได้
มีแต่ไปโปะ
โดย
อ่าหมู่ว่าจังใดก็ไปตามหมู่เนาะให้ให้หมู่เพิ่นอ่านอ่านออกเขียนเป็นหมู่อ่านว่าจังใดก็ไปตามหมู่เนาะ
บ่ คัน โดย เอาคันคันหมู่เขียนอันแบบอ่านตัวก็ก็อย่างนึงเองเนาะคันว่าหมู่ชัดชื่อก็อ่านชื่อแท้ว่าเออเขาเขียนมาแบบนี้หั้นนะก็ดีไปอย่างนึงลูก
อ่า แม่น แม่น อ่า
ก็ถึกหมู่ตัวก็หายไปอีด้านนะ <laughs> บ่จักเด้
ที่แท้คอมเมนต์ เอฟ ซี เพิ่นก็เขียนดีๆอยู่ติเออลางเทื่อบางทีว่าหมู่เพิ่นบ่หวังดีเด้เนาะอืมตัวนำก็มีเนาะ
แม่นความจริง บ่
เว้าบ่ได้เด้
นั่นแหละจึงว่าแม่ให้กลัวแม่ในจังน้อยหั้นนะเออ
ให้กลัวแม่แน่
ให้ฮู้ว่าเอออ่านได้เนาะเขียนเป็นจังเล็กจังน้อยนะลูก
พอพอหมู่บ่ตัว
โดย
อ่าพอหมู่บ่ตัวช้าบ่ได้ก็ได้ อันนี้หมู่อันนี้หมู่ตัวได้เด้นี่
ได้ โอ้ตัวได้แล้วแม่นี่บ่ให้เว้าได้เวลาหายนี่ขึ้นได้เพราะว่าเขาตัวได้ความจริงบ่แม่นดอกอ่านเห็นแล้วบ่หันหายไปได้เด้เนาะ
โอ้ยเนาะ
อืมยามันบ่ได้ดอกลูกขอให้เรียนไปแหละลูก
แม่นคอยเรียนไปแม่เอ้ย
โดย
อันนี้ก็คือว่าได้เพื่อเฮาสิเป็นได้ส่ำนี้ก็จนน้อยตั้งแต่น้อยจนใหญ่ลูกเองก็ได้
อืม โดย
ใหญ่มากับหนังสือนะที่ว่า ตั้งแต่เริ่มเข้าเรียน เจ็ดแปด ปีนี่ก็บ่ได้เคยหยุดจนฮอด
โดย
อ่ามเจ็ดเลยพี่น้องเอ้ย
ป้าเด้อ
แม่นจบมเจ็ดมานี่ก็คือว่าได้พี่น้องเอ้ย สุดท้ายเงินคำกำแก้วแล้วบัดนี้มันบ่มีต่อ
บ่ค่อยมีนะลูกเนาะ
แม่นเฮาก็บ่ได้แม่นเฮา
ก็ออกซะ
แต่ว่าเก็บมอเจ็ดน่ะมีงานให้ต้องไหม
ก็บ่ได้ บ่แม่นไดจบมเจ็ดมาเฮ็ดงานบ่ได้บ่ได้บ่ได้บ่แซ่นเจ้าคิดผิดแล้ว
เอา จะจะจบตัวได้ฉันจะเฮ็ดได้
เออคือว่ามีเก็บมอเจ็ดน่ะมันมีเวียกมีงานให้เฮ็ดโลดสิ
ฮะ เด้ออันนี้คือบ้านเฮาน่ะ
คือความหมายน่ะเวลา
มอเนาะ
แม่น
เฮาไปสมัครงานมันก็ง่ายเนาะ
มันก็มันมันเดือล้นได้บ่แซ่น
เอา
บ้านเฮาหั่นนะ มันสิสำหรับมเจ็ดนี่มันได้แต่เอาไป อะไรเข้าทหารนี่ซื่อ
หา
โอ
แหละ
เครื่องก่อย้
เจ้าอันใด
หาเครื่องได้จ้ะ
อืมบ่หาเครื่อง
หาเครื่อง
อืม
ลูกเขาได้
แม่น
โอ้แล้วก็ออกเนาะแล้วก็ออก
แต่ว่า แม่น พอเข้าทหารก็มันต้องมีเงินอีกมันจ้างเป็นแสนเป็นเท่าไหร่
โอ้บ่ให้เว้า
จังได้เข้าอีก
เนาะลูกเนาะ
ถึงสิถึงสิจบหันจบนี่มาจบวิชาชีพมาก็ต้องได้จ้างเขาคือเก่าหั่นนะ
แม่ แม่นบ่ได้ดอก
แม่นแม่นแม่น
บ่ได้อิหยังก็บ่ได้หมด
โดยโดย แม่น
มันยากลูกบ่มีเงินเนาะยากแล้วบ่มีเงินสิเป็นตำรวจก็มีเงินอีกหั่นเด้
แม่น เฮาเฮาบ่มีเงิน โอ้ยเนาะ
ทหารก็มีเงินอีก
แม่นนั่นแหละคือ
ให้เพิ่นก็จังสิเป็นได้
ลูกชาวไร่ชาวนาคือเฮานี่ลูกแม่นประชาชนคนธรรมดาคือเฮานี่ก็เอาอ่านได้เขียนออกได้ก็ถือว่าเก่งแล้ว
มันก็ยากเด้อลูกเอ้ย โดย โดยพอแล้ว
อันนี้บ่จิตว่าใส่บ่จิตเองเนาะคันว่า
สมควรแล้วเนาะ
คันว่าเว้าบ่ได้แม่หาเงินหาคำได้แม่จากส่งลูกเรียนแพทย์เรียนหมอนี่ก็บ่ติอ่า
ชึชึชึ
เนาะ
ชึชึ
<laughs> อันนี้บ่แม่นว่า
เอาแม่ได้
บ่แม่นว่าให้เป็นคือน่ะลูกได้ลูกชายของแม่น่ะเนาะ
ดูดู
อ่าเรื่องเทื่อเรื่องที่ลูกชายแม่ อ่าอยากร่ำอยากเรียน
เออเรียนได้ก็ยังดีได้แล้ว
อ่า
โอ้ยแม่เบิ่งคักแล้วบ่เป็นดอก
ฮะ
บ่เป็นมันพอจะซ้ำนี่แหละว่าเออเออเฮียนได้เนาะเขียนได้อ่านเป็นจังเล็กจังน้อยนะลูก
<laughs> เออ แม่น เรียนได้ก็ดี อืม แม่น
ก็พอแล้ว
อื
มันทุกข์ยากบ่ได้ดอก
ม อ่าฟังไปซั่น
ไปเฮียนต่ออีกมันก็ใช้เงินไปได้เด้หั่น
เอ้าเรื่องเทื่อที่แม่หาเงินได้เด้ซะ
แน่บ่ได้มีเงินแล้ว โอ้ยก็มีบ่หลายก็ไปซื้อกินไปให้ลูกอีกมันบอกมันก็เป็นไปบ่ได้
เอ อ โอ้โดยโดย
ก็ยาลูกเอายาแหละ
เอาเอาซะเด้อ
คะแนนได้นะ ดู
คุณแน่ซั่นเดี๋ยว
เอามาหนามาใน
จังใดก็พังไป
ดูลูก
อ่าพังไปว่าสิเป็นจังใดกับอันนาดูกับเต้าก็ได้
ดูลูกนั้นเลยว่า
อย่างน้อยก็ให้เขาเจ้าทำเจ้าเฮียนได้ก่อนเนาะอืม
เรียนซะก่อน
สมกับผู้รักผู้ใหญ่เพิ่นช่วยหั้นนะอย่างน้อยก็ให้เขียนชื่อตัวเองเป็นซะหั้นนะ
ดู อันนั้นแหละยังว่าแม่กับแบบนั้นแหละให้เขาก็เขียนเขาก็ได้อยู่ได้เออสิบเอ็ดบ่อย่างนะ
อืม โอ้ เออ
สิบสองบ่ได้ได้อยากรู้แม่ก็ได้
แม่นี่นับนี่นับได้แต่ว่าบ่จักตัวเลขแม่นี่ตัวเลขนี่บ่จักบ่
บ่แต่นับนับนับได้ฮอดได้ก็ฮอดฮอดได้
เลขหนึ่งเลขสองนี่เป็นอยู่บ่
โอ้เป็นเขียนบ่ได้ได้แต่ว่าฮู้
อ้าวคือคือฮู้ซิ ฮู้
ฮู้
เว้าไป
ที่เขียนน่ะบ่เป็นแต่ว่าฮู้หั้นนะที่ว่าเออเลข
สี่สิบห้าสิบนี่ก็เป็นคือกัน
เป็น
ฮู้อยู่แต่เขียนบ่เป็น
ฮู้ โมงนี่ก็ฮู้แบบตั้งไว้หั้นนะจ้ะนะเออเขาเขาติดไว้ในพาเนี่ยนะ
เออ
เบิ่งว่าเออตอนนี้จักโมงแล้วเขาถามเออตอนนี้หันห้ากับแปดโมงหรือว่าเก้าโมงหรือว่าสิบเอ็ดโมงอะนะ
เป็น
เป็นอันนั้นจะมาเขียนเขียนบ่เป็นเงืดตัวนี้หันนะลูก
เอ้า
บ่เป็นและเช่นชื่อตัวเองนี่ก็ว่านางอุสานก็บ่เป็นอีก
เออ บ่เป็นนะ
มันเป็นยังไงจึงบอกว่ามาเป็นอุจ้ะนะตัวใดเด้มันบ่ได้
เออ บ่ได้เด้
บ่ได้
แต่ว่าตัวเลขนี่เดี๋ยวเบิ่งเลขหนึ่งก็คือเลขหนึ่งโลดติ
ได้เลขสามก็เป็น
อ๋อ เลขสามก็เป็น
เป็น ห้าก็เป็น
โอ้
มันก็แบบแม่มันก็แบบนั่นแหละ
ซึ่งมันเป็นแนวนี้เนาะมันงึดแต่ว่าเข้าจนงึดมันมันตัวบ่เขาว่าเออจะตัวบ่จักว่าบ่บ่ได้เป็นก็
เออ ก็แบบนั้นแล้ว อ่า
แล้วอ่านภาษาอังกฤษเป็นนี่แหละว่า
ยังเว้า
โอ
ง่ายกันเลย
้
โอ้
โอ้ยเนาะ
อ้าวไปซื้อหันชื่อนี่เขาติดเชเชชิงอะนะลูกแม่ก็ฮู้ว่าฮอดโลแล้วบ่ฮอดนะตัวบ่ได้ดอกตัวแม่น่ะนะ
อืม อืม ได้ได้
เพราะว่าเราเขียนบ่เป็นน่ะนะเพราะว่าเขียนชื่อตัวเองบ่เป็นอีกเอ้า
เขียนบ่เป็นติ บ่งดอกบ่งโลก็เป็นติ
เจ้าเป็นอันนั้นเนาะ
เออ
งึดคือกันแม่ก็ได้
โอ้ยเนาะเอาเอาซะแม่เอ้ยพุ่นได้เดียวมื้อหน้ามื้อในพุ่นได้สิมาเยี่ยมมายามมื้อนี้ก็ขอมขอบใจหลายเด้
โดย โดย โดยลูก
อได้กินเก่งน้ำไม้น้ำย้อนมื้อนี้
แม่กันให้อยู่ดีมีแฮงลูกเด้อสุขภาพแข็งแรงไปใช้มาใช้ให้ปลอดปลอดภัยลูกเอ้ยอยากได้ก็ได้เงินคำให้ไหลมาเทมาเด้อลูกเด้อหมดทั้งสามคนน่ะลูกเอ้ยมีผู้หลักผู้ใหญ่เบิ่งอะไรคือกันกับแม่ลูกเอ้ย
โดยโดยโดย โดย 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 โดยอาสาธุสาธุเนาะอาจะดีมีแฮงอ่ะสบายดีไหม
สา ธุดีมีแฮง โดยทุกผู้ทุกผู้ทุกคน
โดย
สบายดี
สบายดีสบายดีพี่น้องเอ้ยโอ้ยเนาะแม่กระชั้นก็ถึงน้ำแล้วเปอร์เซ็นต์ได้กรึกกรึกกรึกเนาะ อ่า
งามเนาะจะได้ไหมหันจะหน่อยนี่
แม่น <laughs> เอาพี่น้องเอ้ยอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีพี่น้อง
อ้าวอันนี้ลืมบ่นี่ลูก